ลายเอ๋ยน้องมีหักเน้นๆบ่เป็นนายอายอย่าวางคารมบ่าวหยอกไก่และยานแต่วันปากหมอนั้นมาลอให้มนตาย ใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจเห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอายและย่านบ่ใจบ่ใจเว้าหลายเกี่ยวมาลูกลงสาวไทยบ้านห่างนาย่านว่าที่ขาดลาดลงอย่ามาตีแถลงลงเกี่ยวผ้าหรือมาหยอกไกลสาวบ้านนอกนาภาษาซื่อๆดอกอายและย่านว่าตัวหัวใจให้หลงคิดน้ำน้อง คือตัวน้องที่หลงเข้ามาเนี่ยอยากเป็นตางคือตัวน้องที่หลงเข้ามาเนี่ยอยากเป็นตางคือหาทางที่อาจจะเหียให้น้องหลอกลองใจจังเป็นอายว่าง่ายเอาเหลือหาแล้วเพื่อหาให้มาไกลเจ้าจะว่าอย่าสูนไก่เด้อพี่เจ้าจะว่าอย่าสูนไก่เด้อพี่อาการแบบนี้แล้วจังสิเอิ้นว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ตามจีบสาวหลายคนแจกลายหล่นสาสายอายแม่ผมแชทอ่อนตอนแอนั่นแม่ว่ายามหลับตาเอิ้นว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานมาเคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจะผ่านก้าวหลบหลายใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานและหาเนื้อใจแบบใดน้อใจของอาย แบบใดนอใจของอายทั้งอายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จังแม่นทิ้งอีหลงสู่คิงและถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันและถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ เนี่ยเด้ อายเอ้ย ขอบคุณค่ะ
อยากเอื้อนอ้ายว่าหลายใจ เอื้อนหักนั่งอีกหน่อยวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้า เออ อัดเรียบร้อยแต่ฟังจากน้อยมึงไงเป็นยังไงเสน่ห์คือว่ายากคักแท้
ท่อนล้ำยาก
ยากอยู่ที่ลงเอาขอฟังของมันยากๆนะเอา
ได้จ้า
คือจังเห็น ทางทิกตอกไหลถึงเสน่ห์ มันวางในก็มองยากๆ
ท่อน ท่อนล้ำแม่นบ่
เออ เอาเกินขึ้นก่อนเกินขึ้นก่อน
มือแหวกผ้ามันน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่เด้นอ คือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส
ทอดได้ก็มองห้องใส่กันนั่น
จ้ะ ท่อนยากยาก
มันวางได้จังหวะยากเอาลองเบิ่ง
เอาเลย ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดอยู่เทิงหานบันคีอายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาเนาะเฮาเนาะก็ส่ำนางเอกหน่อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง
หันใจทางไหน
ทางจมูกจ้ะ
ฮะ
ทางหูดังจ้ะ
ว่ามันหันทางเหยียกนี่ไหม ว่ามีหมองหันใจไหมเนาะ โพดกับโพดโพดหินกับหินกับโพดเนาะ เออ มีกว่านี่สนิยืนโมโม่อยู่นี่เอาเอาพอหวังสิมิกเพลงยังไงยูโร แต่ว่าพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะครับวันนี้สบู่สมุนไพรยิงออนนะครับผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรยิงออนหัวหน้าคุณตีลงหาดแล้วไปกินเขาเซามีแห้งโอไปเซามีแห้งเตรียมตัวขึ้นห้านเพราะว่าคณะกรรมการสิขึ้นห้านแล้วตอนนี้สบู่สมุนไพรยิงออนพี่น้องเข้ามาบัตรจักบาทครับ บัตรร้อยยี่สิบบาทตอนนี้แม่ซื้อเข้ามาเรียบร้อยแล้วเพราะข้างนอกนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆที่กำลังจะเข้ามานะครับวันนี้มีจำนวนจำกัดกับสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้ชุดนี้เพียงหกก้อนนะครับหกก้อนปกติละก้อนละสามสิบเก้าบาทนะครับ ก้อนละสามสิบเก้าบาทแต่วันนี้หกก้อนนะครับหกก้อนจำหน่ายขายให้ท่านเพียงสองร้อยบาทแถมบัตรเข้าชมงานฟรีหนึ่งใบเพราะนั้นพี่น้องเข้านะครับถือแสนถือเลยบริเท่ากับซื้อบัตรเข้าชมงานเอ่อ ซื้อสบู่สมุนไพรแก่ก้อนละสิบกว่าบาทเองนะครับฝากไว้กับพี่กำลังเด้อนะครับ กับสบู่สมุนไพรแท้ ราคารอบนี้นะครับมีการไล่สดวันที่แปดถึงวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> วันที่ สิบแปดป่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็หนึ่ง
แม่นจ้ะ
วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าใช่ไหมสิบสองวันนะครับสิบสองวันไลฟ์นี้พิเศษสุดๆเลยนะครับราคาประหยัดสุดๆเลย เอา เดี๋ยวไปเปิดเบื้องรายละเอียดกันไหม ใช่ล่ะ จักมือก่อน สิบสองวัน
สิบสองวัน
เก้าร้อยเก้าสิบสองบาทจากปกติแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทป่ะ นี่ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเฝ้าซื้อเขาไว้นะครับกับเทศกาล ลอยกระทงใกล้สีฮอดนี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจตอนนี้ ใกล้สีฮอดเวลาเวลาแล้วเนาะนะครับอีกว่าจะกี่อึดใจแล้วอีกสักครู่นะครับทาง ท่านเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญหลังเวทีได้เลยเพราะตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับรอเพียงท่านเข้า กล่าวพิธีเปิดงานเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเข้ามาสู่ภายในได้เลยตอนนี้นะครับ พี่มอสส่งหน้าที่ให้พี่มอสเปิดผลงานเพลงหล่อเจ้าภาพแป๊บหนึ่งครับ
เอาเพลงแบบใดครับ
ธรรมดาธรรมดา
ใส่ไข่บ่ครับ
บอก มันแพง
เอาพิเศษหมูบ่ครับ
พิเศษอีกจักน้อยจักสิบนาทีจังพิเศษหมู
อ๋อใส่ไข่บ่ได้ครับ
เดี๋ยวก็สิลักมาอีกเด้
สำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง